สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม ปี 2023 ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 17 มีใจความดังนี้ มิตรสหายย่อมรักกันทุกเวลา และพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันยามทุกข์ยาก พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ พระเจ้ากำลังหนุนใจกับเรา เรามีเพื่อน ที่เป็น เพื่อนที่คอยถามไถ่แล้วก็คอยที่จะให้กำลังใจเราไหมนะคะ ขอยกตัวอย่างจากชีวิตของพระเยซูคริสต์นะคะ พระเยซูมีสาวกเป็นมิตรสหายของพระองค์ พระองค์ร่วมใช้ชีวิตและลงชีวิตและสร้าง สาวกของพระองค์เพื่อ ให้สานงานต่อจากพระองค์นะคะ นี่เป็น มิตรสหายของ พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้เวลากับ แค่12คนเท่านั้นในขณะที่พระองค์ยังอยู่นะคะ และพระองค์ก็รัก มิตรสหายของพระองค์ และพระองค์ก็ เป็นห่วง มิตรสหายของพระองค์ เราได้เห็นแบบอย่างจาก ตรงนี้นะคะ ไม่เพียงแค่จากเรื่องของพระเยซูเท่านั้นนะคะพี่น้องเราได้เห็นจาก ชีวิตของดาเนียลด้วยเมื่อดาเนียลถูก กวาดไปเป็นเชลยที่ประเทศ บาบิโลน ที่บาบิโลนนะคะและดาเนียลก็มีเพื่อนเพื่อน3คนที่ พร้อมที่จะช่วยเหลือ เมื่อเจอความทุกข์ยาก พวกเขาก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน และเราก็ได้เห็นถึง พระเจ้าก็ทรง เมตตาแล้วก็นำ ดาเนียลแล้วก็เพื่อนๆของเขา ให้เป็นผู้นำใน ดินแดนที่ ต่างชาวต่างชาตินะคะ พระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะ รักษา เพื่อนเหล่านี้ไว้เหมือนที่ ดาเนียลก็มีเพื่อนที่รักเขา นะคะ และ อีกบุคคลหนึ่งก็คือกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดก็มีเพื่อนของเขาเหมือนกัน ชื่อโยนาธานนะคะที่เป็นลูกชายของกษัตริย์ซาอูลที่ตามล่าตามฆ่าดาวิด แม้ พ่อของ โยนาธานคิดร้ายและทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่โยนาธานก็เป็นเพื่อนกับ ดาวิดแล้วก็คอยช่วยดาวิด เมื่อพ่อของเขาคิดในสิ่งที่ไม่ดีโยนาธานก็คอยบอกดาเนียลคอยช่วยเหลือดาเนียล ให้หนีไปนะคะ เราได้เห็นถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ โมเสสก็มีอาโรนที่ ช่วยพูดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะ บุคคลในพระคัมภีร์ก็มีมิตรสหาย ที่ ร่วมรับใช้ด้วยกันและร่วมทำงานของพระเจ้านะคะ รับใช้พระเจ้าเมื่อเรามีทีมและร่วมรับใช้ด้วยกันแบบนี้ต่างคนต่างก็มีความรู้ความสามารถไม่เหมือนกันเราอยู่ร่วมกันแล้วก็เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันงานของพระเจ้าก็จะขยายออกไป นะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะ ใช้ความรู้ความสามารถของเรา ที่จะ รัก เพื่อนของเราแล้วก็รักคน รอบข้างของเรา พระคัมภีร์ในเช้านี้หนุนใจว่ามิตรสหายย่อมรักกันทุกเวลาและพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันนะคะ และ เรามีมิตรสหาย แบบที่ ข้าพเจ้าได้ยกตัวอย่างมา4บุคคลไหมคะ ถ้าเรามีนะคะมีลักษณะ แบบนี้ให้เราที่จะ รักษาเขาไว้ มีคนที่ เขาจะมีลักษณะที่คอยถามไถ่เราเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม และ อีกด้านหนึ่งคือเขากล้าที่จะเป็นกระจกให้กับเราหมายถึงเขา สะท้อน อีกมุมหนึ่งให้กับเรานะคะ เพื่อที่จะช่วยเราให้เราที่จะ พัฒนาและเติบโตขึ้นนะคะเขามีเจตนาดี และเขาพร้อมที่จะช่วยเรา และเขาจะให้กำลังใจเรา และเขาจะช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบาก และเขาจะอยู่เคียงข้างเรา ที่สำคัญเขาจะอธิษฐานเผื่อเรานะคะ เมื่อเรามี บุคคลนี้บุคคลที่ข้าพเจ้าได้ยกตัวอย่างมานี้ในชีวิตของเราก็ให้เราที่จะรักษาคนกลุ่มนี้ไว้เพื่อที่เราเองก็จะ มี มิตรสหายที่ เราได้รับกำลังเมื่อเราเจอความทุกข์ยากนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเรา และตัวเราเองก็จะเป็นมิตรสหายที่ดีเป็นมิตรสหายที่ ย่อมรักกันทุกเวลาของ เพื่อนของเราด้วยเหมือนกัน นะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ดี และ พี่น้องก็หมายถึงมีอย่างน้อยสองอย่างนะคะเป็นพี่น้องที่เกิดมาเป็น DNA เหมือนกันแล้วเราเกิดมาเป็นพี่น้องกันในด้าน ร่างกายนะคะเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็อีก กลุ่มหนึ่งคือเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเราก็เป็นพี่น้องกันเพราะว่าเรามี พ่อมีพระเจ้าพระบิดาองค์เดียวกันนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำเราที่เราเองจะเป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกันที่เราเองจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่ชีวิตของเราจะเติบโตขึ้น จนถึงขั้นที่เรามี ความคิด และคำพูดการกระทำที่เหมือนองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือเรานะคะ เมื่อเรามีคนที่รักเราคอยถามไถ่เรา ให้เราที่จะ รักษาคนเหล่านั้นไว้นะคะเพราะเขาเป็นห่วงเราและรักเรา ขอพระเจ้านำเราเราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระคำในเช้านี้ร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาและนำเรา ที่เราเองก็ได้รับกำลังผ่านพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้ มิตรสหายย่อมรับการทุกเวลา และพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันหลายๆครั้งเรา มีมิตรสหาย ที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเรา ด้วยสายเลือดจริงๆก็มี ดีกว่าที่เป็นพี่น้อง ใน DNA อีก ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะสามารถ รัก พี่น้องของเราด้วยความรักด้วยความเข้าใจที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะ ช่วยเหลือพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายและที่เราเองก็จะเป็นมิตรสหายที่ดี ที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตของ อีกฝ่ายหนึ่ง ขอขอบพระคุณพระเจ้า เราได้รู้ว่าเมื่อเราเกิดมาเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือในด้านที่ดีที่เป็นประโยชน์ทำให้เติบโตขึ้นแม้จะเป็นด้านความคิดและด้านความเชื่อในพระเจ้า ขอพระเจ้านำตลอดทั้งวันนี้ที่พระคำในวันนี้เองก็จะหนุนจิตชูใจเรา อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน